คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรี ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 ครับ เวลา 13:30 น.ของวันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่วัดเสาธงทอง ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระครูสิริจริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ครั้งที่ 7 ของจังหวัดลพบุรี โดยมีพระภิกษุ สามเณร พร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวลพบุรี ได้ร่วมพิธี สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ เป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมีต่อพสกนิกร ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ ก่อให้เกิดความร่มเย็นแก่ประเทศชาติ และเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักในสังคมไทย อีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ซึ่งมหาเถรสมาคม โดยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีร่วมกับจังหวัดลพบุรี และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี จึงได้กำหนดจัดพิธีขึ้น ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนธันวาคม 2566 โดยเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ถึงวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม 2566 รวม 11 ครั้ง
ทีฆายุกาโหตุ อโรคาโห